เนี่ยมาไกลๆ นะครับ ว่ามันสิบ่ผ่านนะครับ อาจารย์นะครับ คันเพิ่นได้คู่จนๆ ปานนี้นะครับ ขอเบิ่งกันนะ เฮ้ย หมนแม่นแล้วบ่อาจารย์ แม่นแล้ว แม่นแล้วบาดนี้ นั่นนั่นนั่นอาจารย์ ว้าย เรียบร้อยอีหลีนะครับ เป็นแต้มที่ 5 ของเจ้าหมูนะครับ อาจารย์ เรียบร้อย เรียบร้อยบาดนี้ สวัสดีครับ อาจารย์ผู้ที่รักนะครับ และชื่นชอบนะครับ ในการต่อนกเขาใหญ่ทุกๆ ท่านนะครับ อาจารย์นะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสนะครับ ออกมาโซนทั้งเลยนาพญามนตรีจังหน่อยนะครับ อาจารย์ เป็นไม้นี่นะครับ เป็นนกที่เป็นต่อนะครับ อาจารย์นะครับ ได้ไปแล้วสองนะครับ ผมได้สองนะครับ อาจารย์ประสิทธิ์เพิ่นได้หนึ่งนะครับ ก็รู้สึกว่าจะขึ้นไวนะครับ อาจารย์ ขึ้นต้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ อาจารย์ เดี๋ยวผมย่างไปหาอาจารย์ประสิทธิ์จะเข้ากันเด้อนะครับ อาจารย์ ขึ้นนกไว้นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่มื้อนี้น้องนุ่งเพิ่นมาทักทายหลายๆ นะครับ อาจารย์ นี่น้องนุ่งเพิ่นอยู่ทางหน้านี่ครับ เพิ่นมาทักทาย พ่อใหญ่มาต่อนกเด้อ น้องนุ่งก็ได้ ได้นกฝึกมานะครับ อาจารย์ มื้อนี้นะครับ เอาเจ้าหมูนะครับ เพิ่นออกมานะครับ เจ้าหมูนะครับ เพิ่นเป็นนกฝึกนะครับ อาจารย์ เพิ่นก็มีเชลยแล้วนะครับ สี่ตัวนะครับ อาจารย์ ก็ว่าแยกหน้าแยกหลังหาอาจารย์ประสิทธิ์อยู่ บาดนี้เพิ่นอยู่ทางไหนเนาะ อาจารย์ประสิทธิ์นะครับ มานำกันนะครับ แยกหาเพิ่นจะเข้ากันอาจารย์ แม่นบ่แม่นอาจารย์ประสิทธิ์บ่ บาดนี้ย่างพักไว้พักไว้มานี่นะครับ เพิ่นขึ้นนกแล้วก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วล่ะบาดนี้ อาจารย์ประสิทธิ์ก็ว่านกฝึกมาคือกันนะครับ มื้อนี้ มีสิทธิ์ลุ้นแล้วครับ อาจารย์ บาดนี้นะครับ เทอเลอเทอเลอมันจะกกย่างไงนี่นะครับ เวิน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 มานะครับ มาจับอยู่ยอดไผ่ยอดนี้นะครับ อาจารย์ กล้องก็บ่โฟกัสปานนี้นะครับ อาจารย์ ก็เถียงกันอยู่โดนเติบนะครับ กับเจ้าหมูนะครับ โอ้ มืดเออคืออาจารย์เอ้ย บาดนี้ สิบ่ได้ย่างไปยามเอาคือเบ็ดนี่บ่น้อบาดนี้ เนี่ยมาไกลๆ นะครับ ว่ามันสิบ่ผ่านนะครับ อาจารย์นะครับ คันเพิ่นได้คู่จนๆ ปานนี้นะครับ ขอเบิ่งกันนะ เฮ้ย หมนแม่นแล้วบ่อาจารย์ แม่นแล้ว แม่นแล้วบาดนี้ นั่นนั่นนั่นอาจารย์ ว้าย เรียบร้อยอีหลีนะครับ เป็นแต้มที่ 5 ของเจ้าหมูนะครับ อาจารย์ เรียบร้อย เรียบร้อยบาดนี้ เป็นแต้มแรกนะครับ ของปีนี้นะครับ อาจารย์นะครับ ปีนี้นะครับ ออกมาสองเทื่อนะครับ ก็เที่ยวสองนะครับ จังสามารถจัดแต้มได้นะครับ สำหรับเจ้าหมูนะครับ เจ้าหมูนะครับ เป็นนกฝึกนะครับ อาจารย์นะครับ นกฝึกนะครับ เป็นเชลยตัวที่ 5 ของเพิ่นนะครับ อาจารย์ ครับผมก็เป็นสายถ้ำนะครับ อาจารย์ สายถ้ำสายธงนะครับ ดีใจนะครับ เสียงนกป่านะครับ ก็เป็นเสียงเล็กฮ้องหองนะครับ อาจารย์ คู่ยาวๆ นะครับ อาจารย์ ไปเบิ่งต้นเบิ่งโตนำกันนะครับ อาจารย์ เป็นผลงานนะครับ ของเพนียดเถรกวาดลานนะครับ เพิ่นเพิ่งเจิมให้ตัวแรกนะครับ อาจารย์นะครับ ออกสองเที่ยวนะครับ เที่ยวที่สองนะครับ ก็เพิ่นเจิมให้นะครับ เบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นนะครับ น่าจะเป็นเพศผู้นะครับ อาจารย์นะครับ เพราะว่าแข้งใหญ่ๆ นะครับ อาจารย์ แต่ว่าลายนะครับ ก็ค่อยให้อาจารย์ประสิทธิ์นะครับ เพิ่นเป็นผู้ปลดให้ออกมาเบิ่งนะครับ มื้อนี้ เอาให้อาจารย์ประสิทธิ์เพิ่นปลดให้นะครับ อาจารย์มื้อนี้นะครับ เพิ่นเป็นอาจารย์เป็นปรมาจารย์นะครับ เพนียดกับเพนียดใหม่นะครับ เพนียดเถรกวาดลานนะครับ ใส่ไล่คอ
ใหญ่อยู่ เต็มกำอยู่
โอ้ อาจารย์เพิ่นว่าเต็มกำอยู่
เต็มกำอยู่
เอา อาจารย์ยกโป้ว่างั้นนะ
เออ
โอ้ย เจ้า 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 หมาน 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 หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในการออกต่อนกฝึกนกมื้อนี้นะครับ อาจารย์ก็ฮอดบ้านฮอดซ่องนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์ ครับผมก็เอาเจ้าหมูนะครับ เข้าเฮือนเข้าซานเพิ่นทนตัวบาดนี้นะครับ ให้รางวงรางวัลเพิ่นไปนะครับ อาหงอาหารการอยู่การกินนะครับ ให้เพิ่นสมบูรณ์แบบนะครับ เพิ่นก็จะคึกจะห้าวนะครับ อาจารย์ ครับผมก็ดีใจอยู่นะครับ มื้อนี้ก็ได้นะครับ ก็เจ้าหมูนะครับ เพิ่นก็ได้แต้มที่ 5 นะครับ เฮ็ดให้นะครับ ก็เพนียดก็เป็นเพนียดใหม่นะครับ เพิ่งเจิม สุดท้ายนะครับ ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ